สวัสดีครับ FC เจอกันอีกแล้วกับปืน ผาหน้าไม้ของช่างชัยนะครับ เป็นผลงานโชว์ด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้จริง เป็นหน้าไม้ยิงปลา ยังไม่เข้าข่ายพรบอาวุธปืนนะครับ ช่างชัยเน้นเป็นงานโชว์ด้วย จัดเป็นงานสะสม เป็นงานฝากด้วยนะครับ ช่วงปีใหม่นี้ ด้านบนสุด เป็นงาน แคปโชว์เป็นงานคาบศิลาสมัยโบราณนะครับ เป็นงานคู่บารมีครับ งานตัวนั้นเป็นของผู้กำกับนะครับ FC ผู้กำกับบอกว่าจะสั่งไปให้นายเป็นของขวัญปีใหม่ครับ ก็ระดับผู้กำกับก็น่าจะพันตำรวจอีก ถ้าเป็นนายก็น่าจะระดับนายพลนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวช่างชัยพาลงไปดูเด้อ ด้านบนสุดนี่เป็นงานคู่บารมีนะครับ เป็นผลงานโชว์ เครื่องสัตวุธสมัยโบราณ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เพียงแต่เราจำลองขึ้นให้มันเหมือนของจริงในสมัยโบราณ เป็นงานคู่บารมี ส่วนด้านล่างเป็นหน้าไม้ยิงปลานะครับ หน้าไม้ยิงปลาช่างชัยเอามากาดเลดเอามาหุ้มเลดหุ้มเงินแล้วก็มาหุ้มทองเหลืองกาดทองเหลือง ปืนจริงๆก็ไม่มีแบบนี้นะครับ ช่างชัยพยายามเน้น เป็นผลงานโชว์ด้วย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนาะครับเนาะสามารถเอาไปโชว์เอาขึ้นโชว์ตามห้างร้านได้ หรือว่าสามารถใช้งานได้จริงพรรคพวกมา ก็สามารถ ใช้งานได้จริงด้วยไปออกทงออกทริปไปยิงปงยิงปลาได้นะครับ เป็นหน้าไม้ยิงปลานะครับ เน้นเสมือนจริง เสมือนจริงยังไง เดี๋ยวช่างชัยพาลงไปดูนะครับ นี่นะครับผลงานปืนผาหน้าไม้ของช่างชัย ท่านไหนสนใจก็โทรหาช่างชัยได้เลยนะครับ เน้นการคุยรายละเอียดอย่างเดียวนะครับ โทรศัพท์อย่างเดียว โทรไลน์มาช่างชัยไม่รับ โทรข้อความมาช่างชัยก็ไม่รับ เน้นโทรศัพท์อย่างเดียวขอเป็นช่วงกลางวันนะครับ 0930634599 0878690596 ช่างชัย ครับผม งานตัวนี้เป็นงานของผู้กำกับครับ เป็นผลงานโชว์ช่วงปีใหม่เนี้ย บอกว่าจะเอาไปฝากนาย ไม้ตัวนี้เป็นไม้ของ ท่านผู้กำกับเลยนะครับ เป็นเสาบ้านนะครับ เป็นไม้ชิงชัน เป็นไม้ชิงชัน เป็นเสาบ้านเก่าช่างชัยก็มาให้ทีมงานช่างนี่แหละ จัดให้มันสวยงามเนี่ยครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับ ไม้ตัวนี้ ก็มันก็เหมือนกับน้องๆไม้พยุงนี่แหละครับ ไม้ชิงชัน ช่างชัยก็จัดให้สวยๆ งานตัวนี้ไม่ได้ลงยูนิเทนนะครับ เป็นงานดิบๆทำไมต้องทำให้มันดิบๆ มันจะเป็นงาน พวกเครื่องรางของขลัง เป็นงานสัตวุธสมัยโบราณนะครับ งานพวกนี้ ปืนพวกนี้เป็นปืนล้างอาถรรพ์นะครับ ยิงไม่เข้าแทงไม่ออกในสมัยโบราณก็เจอพวกนี้เข้าไปก็เรียบร้อยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นปืนล้างอาถรรพ์สมัยโบราณพวกเสือสมิงพวกอะไรที่ไม่สามารถที่จะยิงเข้ายิงออกได้เนี่ยเจอพวกปืนพวกนี้หรือว่าคนเล่นของในสมัยโบราณนะครับเขาเรียกว่าปืนคาบศิลาสามารถยิงออกได้เป็นปืน คู่บารมีครับผม สมัยก่อนก็พระนเรศ เอาไว้ออกศึกยิงอูลุกไกเขาเรียกอะไร ช่างชัยจำไม่ได้ นี่นะครับ ลักไวธมูลักไวธมูโดนยิงตกหลังช้าง นี่นะครับเป็นงานสมัยโบราณเป็นงานศาสตวุธ ท่านผู้กำกับก็จะซื้อเป็นของขวัญให้นายเอาไว้ประดับบารมีงานพวกนี้เราเอาโชว์ได้นะครับ ถ้าเป็นปืนจริงก็ไม่สามารถที่จะโชว์ได้เพราะว่าเขาจะขโมยนะครับเนาะโดนขโมยไป เอาไปสังหารคนอื่นหรือเอาไปก่อการร้ายหรือว่าเอาไป ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายเราก็ซวยไปด้วยแต่ว่างานพวกนี้เราสามารถโชว์ไว้ได้ในบ้านเผื่อบางทีเราไม่อยู่ใช่ไหมครับผมถ้าเกิดมีโจรขึ้นบ้านก็ขโมยไปก็ไม่เป็นไรเราก็ซื้อมาใหม่ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดงานพวกนี้มีระดับพวกนายทั้งนั้นนะครับถ้าท่านขึ้นไม่ดีก็โดนนะครับจะบอกให้อ่ะก็ฝากไว้ด้วยครับผลงานหน้าไม้ ยิงปลาของช่างชัยพวกนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ยังไม่เข้าข่ายพรบอาวุธปืนครับส่วนตัวนี้ ช่างชัยทำให้มันเป็นเรากลม เน้นเขาเรียกว่ามิกกัดทองเหลืองเข้ามา มิกงานโลหะเข้ามาเห็นไหมครับ จัดงานโลหะเข้ามาแกะลายสวยๆเน้นโชว์ด้วยครับเอาขึ้นโชว์ได้ด้วยเอาขึ้นโชว์ห้างร้านได้ด้วย แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ FC ท่านไหนจะไปออกทริปกับพรรคพวกไปยิงปงยิงปลาตอนนี้กำลังนิยมมากเลย กำลังนิยมมากเลยพวกงานยิงปลางานสะพานงานอะไรก็ว่ากันไป นี่แหละครับช่างชัยจัดให้ FC เราสวยๆเอาไปโชว์ครับผมเอาไปโชว์ร้านนี่แหละครับ เหมือนกับพี่บุญทรัพย์พี่บุญทรัพย์แกก็ทำเกี่ยวกับ fishing อยู่ราชบุรีไปแกเป็นกำนันนะครับแกบอกช่างชัยผมเอาทุกรุ่นเลย เดี๋ยวก็จัดให้พี่เขาทุกรุ่นเลยแต่ว่าเอาการเงินกับกาดทองแกบอกว่ามีเงินกับมีทองเนี่ยมันสุดยอดเลยช่างชัย จัดการเงินกาดทองไว้ให้พี่เขา แล้วก็มี sniper ให้แก2ตัว จบ sniper แล้วก็น่าจะเป็น ลูกซองเบลเยียมพี่ก็บอก นี่แหละครับ งานสวยๆเดี๋ยวช่างชัยลองสับให้ดูนะครับ ลักษณะการยิงแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ สมัยก่อนเอาดินปืนหลอกตรงนี้แล้วก็ทึบแล้วก็ใส่หินเหล็กไฟแต่ว่าช่างชัยไม่มีให้นะครับหินเหล็กไฟ มันเป็นสมัยโบราณไปแล้ว ก็นี่แหละครับจำลองขึ้นมา การยิงก็ พักประมาณนี้แหละครับมันก็ฟีบแล้วก็ตั้ม นะครับงานของผู้กำกับ ไปฝากนายดูนะครับ ไม้ก็เป็นของผู้กำกับเองเป็นไม้ชิงชันนะครับไม้ตัวนี้ เนี่ยครับกาด เป็นไม้มีตาด้วยนะครับเป็นไม้มงคล มีโชคมีลาภมีวาสนานี่แหละครับทุกอย่างมันก็ดีหมดแหละไม้มีตามันหมานเขาบอกหมานเงินหมานคำแล้วแต่เราจะอธิษฐานเอา อธิษฐานโชคลาภก็ได้โชคได้ลาภอธิษฐานเงินคำก็ได้เงินได้คำเนาะ นี่นะครับงานเป็นเครื่องสัตวุธ ในสมัยโบราณช่างชัยก็ขึ้นมาจำลอง รวมกลุ่มชาวบ้านอยู่นะครับช่างชัยรวมกลุ่มชาวบ้านอยู่ ส่วนตัวนี้ครับหน้าไม้ยิงปลา ตัวนั้นเป็นทรงเวทเล่นะครับลูกซองเวทเล่ครับ ส่วนตัวนี้เห็นไหมครับทรงลูกกด ทรงลูกกดไม้โทนสีดำ เป็นงานเข้าขวานะครับ งานเข้าขวากาดทองเหลืองเห็นไหมครับ เป็นงานโชว์คลาสสิก เอาทรงลูกกด เรามาแต่งให้มันสวยงาม กาดทองเหลืองเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็จะมีคอมีอะไรเหมือนกับมันเป็นปืนลูกกดนะครับ FC เรามาแต่งให้มันสวยงาม แต่ว่าเรามาดัดแปลงให้มันเป็นหน้าไม้ยิงปลานะครับให้ FC เข้าใจนะครับว่าเป็นหน้าไม้ยิงปลาเห็นไหมครับ เทลายทองเหลืองเข้ามา กาดทองเห็นไหมครับ ใส่ทองเหลืองเข้าไปแล้วก็ตอกลายทองเหลือง ช่างใช้เอางานของคนแก่ กับของวัยรุ่นเนี่ยนะครับมามีเข้ากัน แล้วก็มาดัดแปลงให้มันใช้งานได้เพราะว่ามันยังไม่ผิดกฎหมายพรบอาวุธปืนนะครับเนาะนี่แหละครับเป็นหน้าไม้ยิงปลากาดทองเหลือง แนบแก้มขวา จัดให้ FC เราทุกท่านเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นทรงลูกกดนะครับมูลค่าตัวนี้อยู่ที่ 8,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งไปเก็บปลายทางได้เลยส่วนตัวบนเป็นของผู้กำกับนะตัวนั้น 9,000 นะครับ 9,000 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ FC ตัวนั้นเป็นงานมงคล เนี่ยครับตัวนี้กาดทองเหลืองเห็นไหมครับขึ้นห้างร้านถึง FC จะไม่เอาไปยิงเราก็เอามาโชว์ร้านได้ประดับร้านได้ นี่แหละครับ ส่วนด้านบนยังใช้ไม่ลดน้ำหนักนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันไม่หนักอยู่แล้วครับเพราะว่ารางตัวนี้เป็นรางเบาครับผม น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ2 กิโล 5 ขีด ช่างชัยไม่ลดน้ำหนักที่ปลายเพราะว่าดูแล้วมันจะดูดุมันเหมือนของจริงใช่ไหมครับ โอเคเนาะครับเนาะช่างชัยก็จะอธิบายให้ฟังตัวนี้เป็นคนถนัดขวานะครับแต่ว่ามันจะแนบแก้มซ้ายใช่ไหมครับผม แนบแก้มขวาครับผมคนถนัดขวาเนี่ยครับผม เข้าขวาเขาเรียกว่าเข้าขวาเข้าซ้าย แต่ว่าแก้มมันจะมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ สำหรับคนถนัดขวา โอเคนะครับเนาะอันนี้คือกาดทองเหลืองเดี๋ยวช่างชัยพามาดูกาดเงิน กาดเงิน ดูกาดทองเหลืองก่อนนี่ครับกาดทองเหลืองเมื่อกี้เป็นไม้โทนสีดำตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้เป็นไม้โทนสีแดง ตัวนี้แดงเข้มๆ ตัวนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับตัวนี้เป็นของพี่ชาตีครับผมของพี่ชาตีจัดให้พี่เขาสวยๆเลยเห็นไหมครับพี่ชาตี กาดทองเหลือง กาดทองเหลืองอ้อมตัวเห็นไหมครับวิ่งลายทองเหลืองอ้อมตัว เนี่ยครับ แกะลายเชคเกอร์ให้สวยเนี่ยครับ เป็นงานทรงลูกกดเป็นงานคลาสสิกนะครับ FC เป็นงานผลงานโชว์ประมาณนี้ครับ เราเน้นงานโชว์ด้วยแต่ว่าสามารถใช้งานได้จริงเห็นไหมครับถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ถอดปีก roller ออก เราก็คือขึ้นโชว์ข้างฝาเห็นไหมครับ สวยๆเลยของพี่ชาตีเห็นไหมครับ จัดให้พี่เขาสวยๆเลยแกะลายให้สวยเนี่ยครับ นี่คือสองลูกกด CZ นะครับมูลค่าก็ 8,000 บาทถ้าเป็นกาดทองเหลืองเนาะเดี๋ยวพามาดูกาดเงิน กาดเงินอยู่ด้านนี้ครับเห็นไหมครับกาดเงิน ตามจริงก็เป็นสแตนเลสนะครับ FC มันไม่เข้าสนิมนะครับพวกนี้ไม่เข้าสนิมก็เรียกว่าช่างชัยเรียกให้มันเพาะ เรียกว่ากาดเงินนะครับเนาะนี่แหละครับตัวนี้เป็นปืนถนัดขวานะครับ นี่ครับ แนบแก้มด้านขวา จัดให้ FC เราสวยๆตัวนี้กาดเงินเห็นไหมครับ กาดเงินเจลาย checker รางปีเนียมกลมรองรับลูกดอก 4.5 มิล ไม่ลดน้ำหนักที่ปลายเพราะว่ามันจะได้ความสวยงาม นะครับน้ำหนักอยู่ที่2 กิโล 5 ขีดครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไม่หนักนะครับถือว่าสวยงาม ส่วนตัวนี้เป็นลูกซองเดอะบอสนะครับ ลูกซองเดอะบอส ตัวนี้เป็นของพี่ประสิทธิ์นะครับลูกซองเดอะบอสเห็นไหมครับ แกะลายให้สวยๆเลยด้านบนก็ตัด เป็นไม้ประดู่ใส่เข้าไป ออกสีแดง นี่ครับแกะลาย checker ให้สวยๆเลย ครับผมแนบแก้มขวา คนถนัดยิงคือด้านขวานะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะมาอยู่ฝั่งซ้ายโอเคนะครับเนาะ จัดให้ FC เราได้สวย ส่วนด้านล่างนี้เป็น sniper ครับเป็นงาน sniper เป็น sniper กาดเลสครับตัวเนี้ย ถนัดขวานะครับผมนี่แหละตัวนี้เป็นของพี่ประทีปจัดให้พี่เขาสวยๆเลย นี่ครับ เอ้าท่านไหนสนใจงานช่างชัยก็เข้ามาติดตามก่อนนะครับ อยากได้แบบไหนก็สั่งเอาครับผมเน้นการคุยรายละเอียดนะครับช่วงนี้ก็ช่วงปีใหม่หลังปีใหม่ก็ใครจะ สั่งไว้ฝากเพื่อนฝากพวกฝากพ่อฝากแม่ก็สั่งได้นะครับ ฝากนายก็สั่งได้ฝากไว้ด้วยผลงานนำมายิงปลาของช่างชัยเน้นการโทรอย่างเดียวนะครับผม สวัสดีครับ